ก็สวัสดีนะครับสวัสดีวันนี้พามาชมนิวฮอนแลนด์นะครับไถ วันนี้ไถดินดินเปียก โอ้ โอ้ใหญ่นะครับนิ่ม อันนี้นิวฮอนแลนด์ครับตัวที่ผมถ่ายลงนั่นแหละ วันนี้ไถดินเปียกนะครับเห็นไหม โอ้เข้าดีจริงเลย โอ้ เข้าดีมากนะครับเตะ เนี่ยรถใหญ่มันยังเปนะเนาะเนี่ยเปนิดๆนะครับมันเปนิดๆ มันเกี่ยวกับอะไรวะ ปกติรถใหญ่เงี้ยมันมันไม่น่าจะเปนะครับมันมันน่าจะวิ่งตรงเปี้ยเลยอะ แต่อันนี้มันเปนิดๆเปนิดๆนะครับนี่เห็นไหม โอ้ไถดินเปียก มันใส่เกียร์อะไรไถปะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันใส่เกียร์อะไรไถนะครับเพื่อนผมขับ อันนี้เป็นนิวฮอนแลนด์นะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ อันนี้เขาไถปลูกแตงโมนะครับไถปลูกแตงโม ไถเสร็จน่าจะปั่นต่อ มันนิ่มนะครับมันนิ่ม คันใหญ่นะมันคันใหญ่ แต่วงเลี้ยวมันมันเอ่อวงเลี้ยวมันจะแคบนิดนึงนะครับ มันแคบหรือมันกว้างนะมันมันมันเลี้ยวได้น้อยนะครับมันเลี้ยวได้น้อย พี่ยอดทำอะไร ฮะ นี่นะ โอ้ทำใหญ่แท้ ทำใหญ่แท้ <laughs> ทำทำไมทำใกล้บ้านแท้ไม่กลัวขนมไม่ไม่กลัวเผาไม่กลัวใครเผานี่ เอา <laughs> ครับวะ โอ้สุดยอด โอ้ถ้าดินเปียกเงี้ยเข้าดีมากเลยครับแต่มันรถมันวิ่งช้าเกินไปมันมันวิ่งมันใส่เกียร์อะไรไถนะเดี๋ยวถามมันก่อน ให้มันลองเหยียบกว่านี้นะครับจะลองดูว่ารถมันจะแรงแค่ไหนไถเกียร์หนึ่งมันจะไปได้หรือเปล่านะดินเปียกๆอย่างนี้ จอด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 
เออ
มึงมึงมึงใส่เกียร์ยังไง
เกียร์สาม
ฮะ
ไอ้เอ้ยเราสาม
มึงมึงเราใส่ให้หนึ่งมึงแลนบ่
ได้มันลึก มันลึกแล่นได้
มันเปียก
ดินเปียกมันมาได้เลย
ดินเปียกเล่นอะไรเลย
เออ โลซีโลสาม
มึงก็ได้โลสี่ ลองโลสี่มึง
โลสามแล้วไป
มึงเหยียบแห้งมึง
ฮะ
โลสี่เหยียบแห้งกว่านี้มันซาโพดเลย
ไปวันโลซีวะ
มันมึงก็เล่ามึงทีละมันซาโพด มึงให้หนึ่งมึงให้หนึ่งดูเลย
ไอ้หนึ่งก็ได้อีกพี่
โอ
ไม่แต่มันมีแห้งในให้หนึ่ง
้
แต่มันแห้งในหลอกต่ำหรอก
ไอ้เอาเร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 า
แต่หลอกสูงมันแรงมันได้
เราสี่มึงทำเร็วกว่านี้นะมึง เราสี่เราสี่ เมื่อกี้เอาเมื่อกี้มันใส่โลสามนะครับ เฮ้ย ไปเทพจะไม่ได้เลยโลสี่อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับรถรถรอบต่ำเป็นงี้เลย ไปไปเมื่อไหร่เลย <laughs> ไปไม่ได้ครับโลโลโลสี่ไปไม่ได้ถ้าไทยดินเปียกอย่างงี้นะ เฮ้ยมันไปไม่ได้ไปไม่ได้ปะ มันต้องเลี้ยงผ่านนะครับเลี้ยงผ่านตลอดก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่า เอ่อไอตัว control ผ่านอ่ะมันมันอยู่ต่ำไปนะครับ โอ้ไม่ไปไม่ได้จริงๆครับ เห็นไหมนี่แหละ คือ อันเนี้ยถือไอ้คันเนี้ยสำหรับเป็นรถไร่งานงานไร่นะครับเนี่ยงานไร่นะแต่ว่าถ้าไถนาถ้าไปเจอดินเปียกๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าจะมาใส่โลสี่ไถอ่ะหรือใส่ใส่โลสามไถอ่ะมันเพราะว่าไม่ไหวนะครับอันเนี้ยใส่โลสี่นะครับนี่ โลสี่ยังโอ้โห เป็นรถรอบต่ำครับอย่างนี้แหละ เจอดินเปียกนิดหนึ่งก็เอาแล้ว แต่มันวิ่งไวนะครับวิ่งไวแต่ว่าถ้าเจอดินเปียกอย่างเงี้ยนะผมว่าสู้คูโบต้าไม่ได้นะครับถ้าคูโบต้า ถ้าเทียบกับคูโบต้า คูโบต้าใส่เกียร์สองวิ่งไถสบายนะครับนี่ สบายเลย แต่ว่าเรื่องการดันเนี่ยผมว่าสู้คันนี้ไม่ได้คันนี้มันจะ คันนี้ดันดันได้ดีกว่านะครับแต่ว่าความเร็วสู้คูโบต้าไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมเห็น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 เลยนี่ถ้าดินเปียกๆอย่างเงี้ย ยังไงก็สู้คูโบต้าไม่ได้นะครับ เห็นได้ชัดเจนเห็นไหม เหยียบไม่ขึ้นเลยครับคันเร่ง โอ้โห ดูครับ ขนาดมันเหยียบจำเลยครับคันเร่งนะ ไปไม่ได้จริงครับคันนี้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ดินเจอดินเปียกไปไม่ได้เลย ต้องใส่โลสามครับต้องไปช้าแบบช้าๆนะครับ นี่นะครับรู้แล้วครับเทียบกันเห็นเห็นเลย เอ่อสำหรับผมผมว่าสู้คูโบต้าไม่ได้นะครับนี่ ถ้าแบบนี้ถ้าเจอดินเปียกๆอย่างนี้นะ ถ้าจะมาไถถ้าจะมาไถเอ่อช้าๆแบบนี้สู้คูโบต้าไม่ได้นะครับ แต่ต้องเลี้ยงถ้าเลี้ยงผ่านก็ มันเลี้ยงไม่ถนัดนะครับ แต่ถ้าวิ่งเร็วถ้าความเร็วอะเพราะคันนี้มันเร็วกว่านะครับแต่ว่าถ้าเจอดินเปียกๆอย่างนี้นะ คูโบต้ากินขาดเลยครับนี่ สู้คูสู้คูไม่ได้จริงๆ โอ้โลสีนี่ไปโลสีไปไปไม่ได้เลยเลย
หนืดไม่ค่อยอยากไปหรอก
โลสี
หนืดไม่ค่อยอยากไป
โลสีไปไม่ได้ดีป่ะ
ไปไม่ได้
แต่ครับสุดบ่บ่
มันมันหนืดน่ะ
บ่ไหวเลย
มันหนืดบ่ไปเลย
ฮะ
มันมันหนืดบ่ไปเลยเนี่ยผมไปเกิดบ่ไปเลยต้องเลี้ยงผาน
ท่านท่าน ท่าน ท่านสู้
แต่โลสามนี่เล่นไม่มีตกเลยเพราะว่านี่
สู้คู่กันมามา
งานนี่ยัง
กันมามาซ้ำนี่สู้สู้คู่บ่ตาบ่ได้เลย
บ่ได้
สู้บ่ได้เลย
มันต้องจูน
เออ
มันต่ำมันมันใหญ่อยู่แต่ว่ามันซ่ามันอืด
ดับดับ
ใจบ่
ดับดับก่อน
เนี่ยโลสามเพจอะไรเพราะว่าดินมันเปียกนี่
โอ้ทับ
แต่มันเขาเลิกนี่
นี่คู่บตานี่สบายเลยนี่เรื่องสิ
เหลือคือเหลือ
โอ
รถหลอ้บต่ำเนาะมันก็ต้องเข้าใจไอ้รถคูปตามันหลอบสูง
เออก็ยังว่าละเบิ่ง
มันคนดีคนละอย่างกัน
แต่มันมันก็เขาลึกมันเขาลึกอยู่เด้เขาซ้ำคู่บตาล่ะซ้ำกันนั่นล่ะ
เลิกเลย ใบหยิบซีเนาะ
มันก็ใบซ้ำ
ใบซ้ำกันมันเขาซ้ำกันตัว
ใบซ้ำกันเขาซ้ำกันแล้วเนาะ
โอ้
แต่ว่า คูโบต้า ขันจินดินสีแลนดีมันแลนก็นี่อันนี้
ดี
อันนี้ไปไม่ได้ดอกเว้ยคันคันวัดดันนี่โอเคอยู่
โอ้ยขันจูนปั๊มนี่มึงเอ้ย
มึงก็จูนมาเนาะ
หมูหาช่างจูนอยู่จะสิหาอยู่ไส
เอ้า มึงก็หาข้อมูลแล้วเนาะช่างจูนเยอะแยะ
โอ้ว่า
โอ้
ลอยเขามาไอ้นี่อยู่
ว่าทำทำมาเล่นตั้งสี่
ว่าจูนปั๊มนี่เลนโลสองยังได้เลยนี่เอ้ยบ่แม่นเลนกระต่ายสองยังได้เลยนี่จูนปั๊มมานี่
ทำมาเล่น ทำมาเล่นซ้ำนี่ สู่คู่โบตาบ่ได้เลยเด้
อืมต้องต้องจูนปั๊มนะ
ถ้าว่า ถ้าว่ามึงมึง
เขาว่าแนะนำมันต้องจูนก็เปลี่ยนท่อเปลี่ยนท่อซื้อก็ได้บ่ต้องจูนต้องเปลี่ยนท่อ
มึงก็เปลี่ยนว่ะ ซื้อว่ะสั่ง
ยืมเงินวะ
โอ้บ่มีเงินให้ยืมดอกดุมเอ้ยรถกู รถกูยังยังบ่มีอยู่
มันมีมันมี มันมีท่อพักมีหยังมันมัน
มึงก็ถอดออกวะเนาะ
ท่อพักตอดถอดออกต่อท่อเดิมนะ
เออมึงก็บอกว่ามึงก็ไปซื้อคอคอทอนมาแล้วเนาะซื้อคอทอนแล้วก็ซื้อทอนมา
เนี่ย ท่านว่า
มึงขัดเปลี่ยนทอ
เจอดินแบบนี้บ่ไป
ขัดเปลี่ยนทอมันมันสิบ่ดังบ่ดังดังก็นี่มันเนาะ
ดังพอกันกับของมึงเลยแต่มันสิดูกว่านิดนึง
เออ เออนั่นแหละเอาทีละสามสูบมันดังแห้งแห้งกว่ารถกูอยู่แล้ว
นั่นแหละ
ของกูมันสี่สูบ
ไอ้กูไปเห็นใน ติ๊กต็อก มันปรับปั๊มมันใหญ่แต่ว่ามันอืด
อืม
แต่งานดันนี่โลซีสบายเลย
เออแต่ว่าคัน คันเว้าไปแล้ว
แต่คันไทยสีมันบ่ได้
คันเว้าเว้าไปแล้วคันมาไทยจังซี่สู้คูโบต้าบ่ได้เออสู้คูโบต้าบ่ได้
สูบ่ตาบ่ได้ แต่คันดินคันดินแห้งๆนี่ไหวอยู่
อืมคันคูเออดินแห้ง
แต่คันดินเปียกบ่ไปเลย
เล่นกินนึงนี่สบายเลยถ้าดินก็พอดีพอดีนี่
อืม เห็นบ่กูไถนาน่ะไม้น่ะกูแล่นให้หนึ่งเลยนะ
อืม
เลนโคตรจวดโคตรเร็วอ่ะ
อยู่ใส่
น่ะน่ะไม้นะเอ้ยโมเมนต์แต่ก่อนตะเงิมกูให้กูไปไถไหมกูไถให้หนึ่งนี่โคตรเร็วอ่ะ
อ๋อแล้วไปเออ เออเร็วเนาะไป ไถเจ้า
ปั๊มมันใหญ่แต่มันซ่า
เออ แต่ว่าคัน
ก็บอกคนใจให้ซื้อคนใจเย็นนี่ซื้อแต่คนใจห่อนต้องเอาคู่ปตายมา
เออ เออคนใจห่อนต้องเอาคู่ตายดิแหละ
แต่ขันไม้สีคนใจห่อนบ่ได้ดอกมันต้องใจมันต้องจูนปั๊ม
อืม ถ้ามาเจอดินหนึ่งสีมันมันก็
จูนปั๊มนี่อ้วโคตรเร็วอ่ะ จูนให้สองสบายเลยนี่
จูนดิล่ะ จูนเองเลย
จูนเองจูนยังไง
เอา
ข้อมูลยังก็มีจูนมันพังดิ
เบิ่ง ยูทูบ อ่ะเนาะ
ไปสิสม
เบิ่ง YouTube อ่ะ
บ่มีเลยมันคือจังเขาเก็บ เขาเก็บความลับไว้นี่กูไปเบิ่ง YouTube บ่ค่อยมีดอก
โทษถามสั่งมาเนาะ
กลัวจักสิจังได ต้องแต่งคาดอีกแต่งปั๊มหรือแต่งคาดอีก
ผมว่าจะมาแต่งงานลายยางเถอะเว้ย
นั่นแหละแต่งแต่มันให้มันเหมาะกับไอ้นี่ไหม
อืม
ให้มันเหมาะกับแต่โลสามนี่บ่มีตกเลยเพราะว่าหนาดินมัน
ไป ไปครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้เนาะก็มันไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็พามาดู เอ่อคิดว่า <laughs> มันจะ วิ่งเร็วกว่านี้นะครับ
ไม่เร็วดอก
แต่มันวิ่งไม่เร็วครับมันวิ่งได้แค่นี้เลย ถ้าวิ่งบนถนนนี่กินขาด
วิ่งบนถนนคนเร็วนะ
ไปครับ เออมันเร็วอยู่แล้วรถพวกนี้ไงเนาะ